If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ปืนเต็งหามได้ดาโยหลังนักเตะมีใจ สโมสรอาร์เซนอลยังมีพลังดึงดูด ผู้เล่นสัญชาติฝรั่งเศส อยู่ทุกยุคทุกสมัย เมื่อล่าสุดกำลังจะชนะใจปราการหลัง ดาโยอุปาเมกาโนของแอร์เบไลซิก เพราะโปรเจกต์สร้างทีมใหม่ สร้างความผิดหวังต่อเอซีมิลาน แมนยู และบาเยิร์น ซึ่งเล็งอยู่เช่นกัน รายงานจากตุตโต้สปอร์ต ว่าปีศาจแดงดำหมายตาอุปาเมกาโนมานานมาก ต้องการเอามาเป็นคู่ขาเซนเตอร์ฮาล์ฟของกัปตันโรมาโยลี่ เพราะอนาคตของซีโมงเคีย ซึ่งยืมมาจากเซบียายังไร้ความแน่นอน อย่างไรก็ตาม สื่อดังเผยว่าปราการหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของไลซิก อยากย้ายไปร่วมงานกับเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้ามากกว่า เพราะอยากนับหนึ่งการสร้างทีมพร้อมกัน อีกทั้งมิลานเป็นสโมสรที่ขาดเสถียรภาพ มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ผู้บริหารลงมา ถึงเฮดโค้ชบ่อยครั้ง ไม่เหมาะจะฝากอนาคต เพราะตามที่ทราบคือ ทีมกำลังจะตั้งรับรังนิก นั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาที่ซานซิโร่ แล้วแผนแรกคือปลดเฮดโค้ชสเตฟานโนปิโอรีเพื่อเปิดทางแก่ยูเลียนนาเกลสมัน เทรนเนอร์ไลซิกคนปัจจุบันมาแทน สมใจอยากสื่อตีปืนนัดคุยเอเย่นเดวิดแล้ว เอช แอล เอ็น สื่อจากเบลเยียม รายงานว่าอาร์เซนอลส่งตัวแทนเพื่อพูดคุยกับเอเย่นของโจนาธานเดวิดแล้ว หลังจากเจ้าตัวเคยออกมาพูดว่าอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีก มีการเปิดเผยว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลได้มีการนัดพูดคุยกับตัวแทนของเดวิดในกรุงลอนดอน เพื่อดูความเป็นไปได้ในการคว้าตัวกองหน้าชาวแคนาดาคนนี้ไปร่วมทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะจ่ายให้เกนต้นสังกัดปัจจุบันของเดวิดด้วยราคาราว สิบห้า ล้านปอนด์และจะมอบสัญญาระยะยาวให้เจ้าตัวราว ห้า ปีเต็ม เดวิดเคยให้สัมภาษณ์เสมอว่าอยากจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีก และอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่เขาชื่นชอบมานาน และอยากลงเล่นให้ทีมนี้สักครั้งในชีวิต อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมที่สนใจในกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ด้วยเช่นกัน ปืนศพช่องซื้อเซนเตอร์ดาวรุ่งแซมบ้าสุดถูก คาซิโอเมกาโต สำนักข่าวในอิตาลี รายงานข่าวว่าบูโน่ฟัต กองหลังของอินเตอร์นาซิอองนาว ทีมในลีกสูงสุดของบราซิล กำลังตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอล มีค่าตัวอยู่ที่ราว เจ็ด ล้านปอนด์ เซนเตอร์แบ็กชาวบราซิล วัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ลงเล่นให้ต้นสังกัดไปเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น แต่ผลงานก็ไปเตะตาทีมแมวมองของอาร์เซนอลที่ตามดูการพัฒนาของเด็กหนุ่มรายนี้กว่าหนึ่งฤดูกาลจนทำให้พวกเขาเสนอไปยังเอดูและตัดสินใจที่จะเจรจาขอซื้อตัวในช่วงล่าสุดนี้ ตามสัญญาฟัดมีค่าตัวที่ สิบสี่ ล้านปอนด์แต่เขาอาจจะถูกปล่อยตัวออกไปในราคาที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เพราะอินเตอร์นาซิอองนาวมีปัญหาทางด้านการเงินและต้องการเงินสดเพื่อมาเพิ่มสภาพคล่องในสโมสร จึงอาจยอมปล่อยแข้งรายนี้ออกไปในราคาที่ต่ำกว่าราคาจริง นอกจากอาร์เซนอลแล้วยังมีอาแจ็กและเอซีมิลานที่สนใจนำแข้งหนุ่มรายนี้ไปปลุกปั้นเช่นกัน เปิดผลโหวตแฟนบอลอาร์เซนอลเอาไม่เอาซิลวาฟรีๆ เปิดผลโหวตแฟนบอลอาร์เซนอลอยากได้ติอาโกซิลวากองหลังตัวเก๋ามาร่วมทีมแบบฟรีๆหรือไม่ แฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่ไม่ต้องการติอาโกซิลวาเซนเตอร์แบ็กจอมเก่าชาวบราซิลมาร่วมทีมหลังนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้จากผลโหวตผ่านเว็บไซต์ arsenal dot news กองหลังวัย สามสิบห้า ปีกำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ทำให้มีข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งอาร์เซนอล เอเวอร์ตัน นิวคาสเซิล เวสต์แฮม และวูฟแฮมตันสนดึงมาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัว อย่างไรก็ตามจากผลโหวตแฟนบอลปืนใหญ่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน มีถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่อยากให้ทีมรักเซ็นสัญญากับซิลวา ขณะที่อีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยากให้เขาเข้ามาอุดหลังให้กับทีม แฟนบอลที่ไม่ต้องการซิลวา อย่างผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ชื่อว่าปาร์คซีเทน ให้ความเห็นว่าไม่เอาเขาไม่มีความเร็วแล้ว และไม่ได้ทำผลงานที่ดีตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ด้านแฟนบอลอีกคนที่ไม่อยากได้เซนเตอร์แบ็กแซมบ้าเหมือนกัน แสดงความเห็นว่าเขาจะกลายเป็นสเตฟานลิสไตเนอร์คนต่อไป เบเยรินไม่รีบต่อสัญญาปืนรอดูทิศทางทีม เอ็กตอร์เบเยริน แบ็กตัวเก่งของอาร์เซนอลไม่รีบเจรจาสัญญาใหม่กับสโมสร เนื่องจากต้องการดูทิศทางของทีมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แข้งวัย ยี่สิบห้า ปี มีข่าวเรื่องย้ายทีมต่อเนื่องในช่วงหลัง ล่าสุดมีข่าวว่าอินเตอร์มิลานพร้อมจ่าย ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไปร่วมทีมหลังจบซีซั่นนี้ จากรายงานของ The Express สื่อเจ้าดังของอังกฤษ เผยว่าเบเยรินไม่รีบร้อนกับการต่อสัญญาใหม่กับสโมสร เนื่องจากต้องการดูอนาคตของทีมว่าจะไปทิศทางไหน หลังจากช่วงที่ผ่านมาเริ่มห่างไกลจากการลุ้นแชมป์ไปเรื่อยๆ เบเยรินย้ายมาค้าแข่งกับทีมเมื่อปี สองพันสิบสาม ปัจจุบันลงสนามให้ทีมเกือบ สองร้อย เกมแล้ว ทำได้ แปด ประตู โดยมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพั พันยี่สิบสาม ม้าลายเตรียมขายแรมซี่นิวคาสเซิลสนใจเซ้งเดลี่เมลรายงานว่าสโมสรยูเวนตุสเตรียมโละนักเตะหลายคนออกไปจากทีมเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในสโมสรและหนึ่งในนั้นก็มีอารอนแรมซี่รวมอยู่ด้วยเช่นกันแรมซี่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมยูเว่เพียงหนึ่งฤดูกาลเท่านั้นก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อจนทำให้ลีกต้องหยุดการแข่งขันชั่วคราวจนส่งผลต่อเศรษฐกิจของสโมสรฟุตบอลโดยตรงทำให้ยูเวนตุสต้องตัดสินใจปล่อยนักเตะที่ไม่ได้เป็นตัวหลักออกไป รวมถึงคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนระยะยาวด้วยซึ่งนอกจากแรมซี่แล้วยังมีชื่อของอาเดียงราบิโอ ดักลาสคอตตา ดานิเอเล่รูกานีรวมไปถึงมีชื่อของปาโบดีบาล่าอีกด้วยส่วนในกรณีของแรมซี่นั้นมีทีมจากพรีเมียร์ลีกสนใจที่จะดึงตัวเขากลับมาถึงสองทีมนั่นคือนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตันที่พร้อมจะมอบตำแหน่งตัวจริงให้เขาคาดว่ากองกลางทีมชาติเวลส์จะมีค่าตัวราว สิบห้า ล้านปอนด์สุดท้ายเงิบเลยเบิร์กแคมป์รับเคยคิดว่าเวนเกอร์ไม่มีฝีมือเดนนิสเบิร์กแคมป์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลยอมรับว่าเคยกังขาฝีมือของอาร์แซนเวนเกอร์กุนซือชาวฝรั่งเศสตอนที่ย้ายมาจากนาโกย่าแกมปัสมาคุมทัพปืนใหญ่ต่อจากบูธรีออกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก ตอนนั้นผมช็อกมากที่ทีมปล่อยบูธลีออกเราไม่ได้มีผลงานสุดยอดในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้าถึงเก้าหก แต่มันดีพอที่จะทำให้เราเริ่มซีซั่นหน้าได้อย่างมั่นใจแต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นมันมีช่วงที่เราว่างก่อนที่เวนเกอร์จะเข้ามา สองถึงสาม เดือนเป็นช่วงที่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยผมนึกถึงเรื่องโกหกที่อิตาลีแต่ผมคิดว่าโอเครอดูอีกหน่อยมีข้อสงสัยเกิดขึ้นแต่มันหมดไปตอนที่เวนเกอร์มาถึงเพราะเขาเป็นคนที่มีปรัชญาทำทีมที่เหมาะกับแนวทางการเล่นของผมอดีตหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ห้าสิบเอ็ด ปีกล่าวสำหรับอาร์แซนเวนเกอร์คุมทีมอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัย เอฟ เอ คัพเจ็ดสมัยตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีกับสโมสร